แม่ ข้อยไปสวนก่อนเด้อ
เออ เดี๋ยวแม่เอาข้าวไปส่งดอก เดี๋ยวแม่เฮ็ดเวียกนี่ก่อน ถ้าแม่อยู่หั่นละ
โอ้ย อีแม่ มื้อใดสิเอาข้าวมาส่งน้อนี่เนาะ หิวข้าว เฮ้ย
กระจก กระจก แม่เอาข้าวมาส่งแล้ว กระจก
อีแม่ เจ้าคือได้มาแท้ รู้บ่ ข้อยหิวข้าว
แม่ก็ฟ้าวมาแล้วลูก เอาดิ ข้าวน่ะ เอามาให้แล้ว
อิหยังนี่แม่ มีแค่นี้ติข้าว ข้อยบ่อิ่มดอกเด้อ
เอ้า กระจกลูก เลือกติบข้าวไปเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
แม่ ไปเอาข้าวมาใหม่ เอามาหลายๆ เด้อข้าวนี่
เดี๋ยวๆ แม่ไปเอาข้าวมาใหม่กันเด้อ กระจก ถ้าแม่อยู่นี่กันเด้อ อย่าฟ้าวไปไสเด้อ ถ้าแม่ก่อน เดี๋ยวแม่ไปเอามาก่อน
ยาย ขอเงินแหน่ แม่ให้แบบนี้ ยาย ขอเงินแหน่
ว่าแล้วว่ามันเฮ็ดนำกูดี มันบ่มีหยังแต่มันขอแต่เงิน เจ้าไปเฮ็ดหยังอะ
ไปซื้อแต่งหน้า
เฮ้ย หน้าขาวออกปานนั้น สิแต่งหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ บ่มีดอก โอ๊ย
ยาย ยาย เจ้าเป็นหยัง เจ้ายังบ่เอาเงินให้ข้อยอยู่ ยาย เอาเงินมาก่อน เฮ้ย เป็นเพราะติบข้าวติบนี่ เฮ็ดให้ข้อยบ่ได้เงินเลย
เฮ้ย ฟ้าว ฟ้าว เป็นหยังน้อนั่นวะ อ้าย กระจก กระจก อ้าย กระจก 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 ว่าหยังลูก กระจก กระจก
เออ ข้อยบ่ได้เป็นหยัง อิหยังบุนี่ตกใส่หัวข้อย ข้อยก็เลยสลบไปบางอย่าง เทิงหิวข้าวพร้อม